เมนทอยจี้อยู่ในเมืองการท่องเที่ยว นะเวลานะคะจะออกไปริมชายหาดเนี่ย นะก็มีแต่นะคะต่างชาติโดยเฉพาะที่เราเรียกกันว่าฝรั่งน่ะนะเต็มชายหาดไปหมดเลยนะคะเขาก็อาบแดดบิกินี่ทั้งชายทั้งหญิงนะ เออนะคะจะหานะคะ หาคนไทยนะคะที่มาเอ่อแต่งแต่งแบบนี้น้อยมากนะคะแต่ว่าตอนนี้มีเพิ่มไหมมีนะคะเมื่อวานก็เพิ่งไปงานนะคะงานที่เขาประกวดเกี่ยวกับชุดว่ายน้ำนะคะก็ลุกขึ้นมาปรับตัวอะไรได้ดีขึ้นนะคะดังนั้นสังคมโลก สังคมโลกนะคะเราก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าเราก็เป็นนะคะสมาคมของสังคมโลกเช่นเดียวกันเนาะอ่าความเท่าเทียมนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะมีประสบการณ์นะคะและปลูกฝังในเรื่องวัฒนธรรมและรสนิยมในการแต่งตัว